สวัสดีครับพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกนะครับ กับช่างยุทธดีเซล วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ จูนรถเมื่อคืน เอ่อ ผมนัดลูกค้าจูนตั้งแต่บ่าย บ่ายสองครับ เสร็จห้าโมงเย็น เอ่อ ผมก็ไล่จูน จูนไล่ ไล่ที่ผมเคยจูนนั่นแหละครับผม ประสบการณ์ผมก็เอาเอาการอยู่นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ไม่เป็นสองรองใคร ปากสี่หนึ่ง ปากโบลูกค้าเป็นปากสี่หนึ่ง ผมไปติดตั้งให้ครับ แต่ลูกค้าซื้อโบมือสองไปครับผม จากอู่ ผมไม่เอ่ยชื่ออู่แล้วกัน เดี๋ยวเขาก็จะมีว่ากันอีกแหละ แต่ผมก็ไล่จูนครับ จูน จูนสเต็ปใช้งานที่ผมเคยจูนนั่นแหละ บูทไม่เกินสามห้าสี่สิบเนี่ย ผมเคยจูนไว้ ปรับกระป๋องสุดแล้ว เต็มที่มันก็ได้สามห้า ถ้ามัน ถ้าเราจูนแรงดันให้สูงมากก็จะได้ประมาณสี่สิบ คราวนี้ผมก็จูนที่ผมเคยจูนอะ จูนไปแล้ว บูท บูทก็ไม่ขึ้น บูทขึ้นแค่สิบห้า สิบห้าปอนด์ ยี่สิบปอนด์ บูทขึ้นแค่นี้ ผมก็เลยออกดูดออก เอ่อ ก็เลยอัดเข้ามาอีก จูนยกหัวฉีดขึ้นอีก น้ำมันตารางดันรางผมก็ก็จูนอยู่ที่ แล้วถ้ารถเดิมๆเลยนะ ถ้ามีหัวฉีดก็ไม่เกินสองร้อยครับผม สองร้อย สองร้อยสิบ ประมาณนี้ ผมก็จูนแค่นี้ปุ๊บ ยกขึ้นไป ก็บูทก็ขึ้นมานิดเดียว ก็ไม่ได้อีก คราวนี้ผมข้ามไฟล์ได้ไง ผมมี เอ็ม เอ็ม ซี ผมก็เลยสเปค ซื้อ ซื้อเทอร์โบร้านเดียวกันนะ สี่หนึ่งเหมือนกัน ไอ้ ไอ้ลูกน้องผมอ่ะ คนเก่าอ่ะ สี่หนึ่งเหมือนกัน ร้านเดียวกันนี่แหละ ซื้อเดียวกัน มือสองเหมือนกัน แต่ผมจูน จูนให้ลูกน้องผมอ่ะ ลูกน้องผมไปติดตั้งเองมานะ ไม่เกี่ยวกับผม เขาไปติดตั้งมา แต่ซื้อเทอร์โบกับร้านที่ผมแนะนำเขาไปนี่แหละ แนะนำไป แต่มาจูนกับผม เออ ผมก็จูนสเต็ปเดียวกันเลยครับ วิ่ง บูท บูทสี่สิบ สี่สิบห้า ก็ลด ลดลงอีก ผมก็วันนั้นจูนไม่ถึงครึ่งชั่วโมงส่งงานได้ แต่คันเนี้ย สามชั่วโมงเล่นผม ผมก็เอาไฟล์จากไฟล์รถ อ่า สเต็ปใช้งาน เอาไปใส่ไม่วิ่ง ผมก็เลยจูนแบบ จูนอีกอีก step หนึ่งครับผม อีกขยับขึ้นไปอีกนิดนึง วิ่ง วิ่งนิดนึง ควันเริ่มมา ควันท่วม เพราะว่าเราเปิด เปิดกราฟอีกตารางนึงเยอะ ถ้าไม่เปิดเยอะรถก็ไม่วิ่ง คราวนี้ลูกค้าเขาไม่โอเค เขาบอกว่าควันมันเยอะ อ้าว ผมก็เลย ผมก็เลยเอะใจ เอ้า อย่างนี้พี่ ผมก็เลยลองไล่อีกที ไล่ ไล่นั่นแหละ ผมก็เลยข้ามไฟล์คันนี้ ก็ไม่ได้ข้ามหรอก เพราะว่ารถก็ หนึ่งจุดเก้า รหัสเบอร์เดียวกันครับผม ปีเดียวกัน ก็ข้ามมา เอา เอาของลูกน้องนั่นแหละ เพราะว่ามันลูกน้องก็มีแค่แก้วาล์วอย่างเดียว รถลูกค้าไม่มี ไม่มีอะไร มีแต่โบอย่างเดียวไง แต่ผมก็ไปจูน อ่า รอบลง เพราะว่าลูก รถลูกน้องผมอ่ะ หนึ่งจุดเก้า ลูกน้องผมจะเปิด เปิดรอบให้ ห้าพัน ห้าพันครับผม เปิดรอบให้ห้าพัน เพราะมันแก้วาล์วมาเรียบร้อย อันนี้ผมก็เลยจูนแค่ drop ให้มันไม่ต้องเปิดรอบเยอะครับผม เปิดแค่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อยครับผม สี่พันสามร้อย สี่พันห้าร้อย นี่แหละที่ผมจูนให้ลูกค้าคันนี้ ผมก็โยนเข้าไปอีก โยนเข้าไป คนละเรื่องเลย ไม่วิ่ง drop มาก วิ่งก็ไม่ออก แต่รถลูกน้องผมไม่มีเสียงหวีดนะ รถคันนี้มีเสียงหวีด ผมเขาเป็นเทอร์โบมือสองเหมือนกัน แต่ผมไม่ทราบว่าเขาประกอบมายังไงนะ ผมก็ไม่ได้ไปล่วงเกินพี่เขาหรอก ผม ผมก็เลยอยากจะบอกว่าไล่รถนะ ตั้งแต่ผมไล่มานะ หนึ่งจุดเก้า ผ่านมือผมมาเนี่ยประมาณ สามสิบ คันได้อยู่ครับผม คันแรกเลย ไล่ไม่ไป จูนไม่ไป ผมก็โทรถามอาจารย์ อาจารย์ก็ว่า ชิงเป็นยังไง ชิงมันปิดสนิทไหม อินเตอร์รั่วไหม ผมก็เช็คอินเตอร์นะ เช็คอินเตอร์ว่ารั่วไม่รั่วใช่ไหม ผมก็เช็ค ผมก็ถอดอินเตอร์ไอ้หนึ่งจุดเก้าใช่ไหมครับผม ใครมีหนึ่งจุดเก้าก็จะรู้ ถอดไอ้ตรงท่อแดงๆมันครับผม ท่อซิลิโคนแดงๆมันใหญ่ๆ แล้วก็เอาขวดน้ำอัดเลย แล้วก็สตาร์ทรถ สตาร์ท ตึ้ม ถ้ารถคุณติด อินเตอร์คุณรั่ว แต่สตาร์ทแล้ว รถมันจะติด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันดับอ่ะ แสดงมันดูด มันดูดขวดน้ำพี่อยู่ไง แสดงว่าอินเตอร์ไม่รั่วครับ วิธีเช็คอินเตอร์นะ ง่ายๆ แบบนี้เลย ขวดน้ำเสียบ สตาร์ทรถเลย ถ้ารถพวกพี่ๆ น้องๆอ่ะ สตาร์ทติด แสดงว่าอิน ลูกน้องผมก็ไล่ยากอย่างนี้แหละ ผมจูน โยนไฟเทพ โยนไฟหลังถนนใส่ ไม่วิ่ง มีแต่ควันเหมือนกัน ผมก็นึกว่าเป็นสไตล์เดียวกัน แต่ไม่ใช่ คนละประโยค ผมก็เลยบอก ผมเลยวันนั้นผมก็เลยทำอย่างที่ลูกพี่บอกกันแหละ อาจารย์ผมบอก ขวดน้ำยัดเลย ฝั่งที่จะดูดเทอร์โบครับผม ดูดเข้าอินเตอร์อีกฝั่งซ้ายอ่ะ ถ้าเราหันหน้าเข้ารถนะ ขวดน้ำยัดเลยครับ แล้วคนหนึ่งอีกคนสตาร์ท ตึ๊ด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  รถติดครับ แต่ว่าอินเตอร์รั่ว อ๋อ นี่แหละ คือการไล่ ผมก็ไล่กับรถลูกค้าอีกคันนี้ ผมก็ไล่ เปลี่ยน แอร์โฟร์ แล้วก็แล้ว ไล่อย่างที่ขวดน้ำยัดอินเตอร์อินเตอร์ก็ไม่รั่ว คันนี้ก็มีทางเดียวแหละ ผมก็ไม่นั่นหรอกก็อยู่ที่เทอร์โบนี่แหละ แต่คันนี้ผมก็เลยเอาไฟล์ลูกพี่ก็ให้ไฟล์หลังถนนมา แต่ก็ให้เขา drop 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 เรื่องรอบไง เพราะว่ารถเขายังไม่ได้แก้วาล์วมา วิ่งครับคันเนี้ย boost boost ฟาดมาตอนนั้น boost boost มันฟาดมาเกือบสี่สิบสี่สิบกว่า นิดนิดก็เลยถามก็เลยถามลูกพี่ว่า อ๋อเขาบอกเขาก็เลยว่าเทอร์โบมันไม่ match กับรถครับ เทอร์โบลูกเนี้ยมันวิ่งได้ แต่รถคุณต้องมีของ ต้องมีหัวฉีดนิดนึง มีหัวฉีดหน่อยนึง แก้วาล์วถ้ามีปั๊มก็ยังดีเลยครับ ถ้าโบลูกนี้นะ มันเหมาะ เหมาะกับรถ เหมาะกับรถไอ้พวกที่ทำเต็มทำซิ่งมา ผมก็เลย อ๋อ ผมไล่ไปไล่มา ไล่ไปไล่มา เราก็มันทำยากไง คือจะประสบประสบการณ์มันจะบอกนะ โยนกันไปโยนกันมานี่แหละ แต่ผมไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ รถสตาร์ทไม่ติดค่ะเนี่ย เอาแล้วตึ๊ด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 สตาร์ทไม่ติดทำอะไรวะ อ่า ผมไปเปลี่ยนค่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไปเปลี่ยนค่าไอ้ตรงที่เราให้เป็นเปอร์เซ็นต์เดิมๆโรงงานเนี่ย ถ้าใครเป็น tuner จะรู้ มันก็จะให้ติ๊กข้างบน ติ๊ก ติ๊กข้างบน ติ๊กข้างล่าง ผมก็ติ๊กข้างล่าง ติ๊กข้างบน ตัวตัวแรกติ๊ก ติ๊ก ติ๊กข้างบน ตัวล่างติ๊กข้างข้างข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยผมจำไม่ได้ปึ๊บ พออัดไฟล์ รถสตาร์ทไม่ติดนะเอาแล้ว กล่องหลับหรือเปล่าวะ ผมก็อย่าเพิ่งไปปิดสวิตช์นะครับ ห้ามปิดสวิตช์เป็นเด็ดขาด ผมก็ไม่ปิดสวิตช์ถ้ารถมันมีปัญหาก็นี่แหละไล่ยาวเลย เสียบ O โอ บี ดี ทู เข้าคอ สแกนก็ไม่ได้ เอาแล้ว หลับแน่นอน เปิดสวิตช์แต่ห้ามปิดสวิตช์นะ ผมก็ไปปิดอ่ะ ผมรีบปิดแล้วรีบเปิดนะไม่เป็นไรไง แต่ถ้าปิดแล้วแช่นานๆนะเป็น ผมสตาร์ทตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มาดับรถลูกค้าไง ก็รีบปิดลืมไง กล่องหลับหรือเปล่าวันนี้ ผมก็เลยไปเช็ค ไอ ดี พอเช็ค ไอ ดี ปุ๊บ ขึ้นแต่เลขฮาร์ดแวร์อะไรของมันนี่แหละ รหัสเบอร์ number ไม่ขึ้น เอาแล้ว ผมเอาแล้ว หลับแน่นอนอย่างเงี้ย เกิดจากอะไรวะเราก็ไม่รู้ไง อันนี้ผมก็เลยเอะใจ ผมก็เลยอัดสวนเข้าไปเลย อัดสวนเบอร์เดิมเขาแหละ เออได้ไป นี่แหละ ถ้าเป็นเคสเรียบร้อยครับ หลับยาวหลับลึกด้วย น่าจะเกิด น่าจะผมผิดพลาดที่ว่าผมหนึ่งอ่ะ เราจูนเยอะเกินไง ผมจูนประมาณแปด แปดไฟล์ ผมอัดเข้าไปในรถน่ะ ไม่ได้สัก ไม่ได้สักไฟล์เลย แบบขี่ไม่ได้อ่ะ ควันท่วม ควันจุก แบบสุดๆอ่ะ แบบมันไม่ work กันสำหรับผมนะ สำหรับผมนะว่าจูนรอบนี้ไม่ work มาก เราก็ไม่ได้โทษเทอร์โบ ไม่ได้โทษอะไรเขาหรอก ก็ อย่างที่ว่าแหละ เราเลือกเทอร์โบผิด ชีวิตเปลี่ยนเลย คนจูนนี่แหละ จะเปลี่ยนเลย ต่อไปผมก็จะแนะนำแค่ว่าให้ลูกค้า คุณซื้อเทอร์โบจากผม ถ้าเป็นผมนะ ถ้าวิ่งไม่ได้ผมคืนเงินเลย สเปคไม่ใช่ผมก็จะไม่ขาย มันก็จะไม่ไม่นั้น ปกติ ซี หนึ่ง มันก็ใส่แล้วมันก็ต้องวิ่งไง อันนี้ใส่แล้วมันไม่วิ่งไง อ่า จูนหนักค่อยวิ่ง แต่จูนเบาไม่วิ่งนะ ความคิดผมนะ แต่จูนหนักลูกค้าเขารับไม่ได้ เพราะว่าควันมันท่วมไง เพราะว่าอันเก่ามันก็ควันท่วมมาอยู่แล้ว ลูกค้าเขาไม่ชอบไง มันท่วมแบบ มันเขาจูนยังไงมาก็ไม่รู้อะ เขาจูนเยอะเกินอะ ยกหัวฉีดเยอะมาก เยอะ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 โคตรโคตรเยอะสุดๆเลยแหละคราวนี้ ผมก็บอกลูกค้าไป ถ้าเป็นซื้อของจากผมใช่ไหม ผมคืนเงินให้พี่ เอาโบกลับ เดี๋ยวผมไป งั้นพี่ก็ไปซื้อที่ งั้นพี่ก็ไปซื้อที่อื่น เอามาใส่ เดี๋ยวผมจูนให้ฟรี ผมก็บอกอย่างนี้เลยแหละ ถ้าเป็นของผมนะ เออ ถ้าเป็นของผมนะ ผมก็จะรับผิดชอบลูกค้าอย่างนี้ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อเทอร์โบจากที่อื่นมา ไม่ให้ผมติดตั้ง ไม่ให้ผมจูน อย่างเงี้ย ผมก็คราวหน้าผมก็จะ อ่า ผมขอจูนแค่สองไฟล์แค่นั้นแหละ ได้ไม่ได้ก็คือผมจะโยนไฟล์เดิมกลับให้ลูกค้า ถ้าเป็นซื้อจากที่อื่นมานะ แต่ถ้าซื้อเทอร์โบจากผมมือหนึ่งเลย ออกจากผมไปเนี่ย ผมก็ พอดีลูกค้าโทรมาครับผม อืม อ่า เขาก็โทรมาบอกว่า เออ มันก็ขี่ดีกว่าเดิมนะยุทธเขาบอก ขี่ดีกว่าเดิม แต่บูทมันขึ้นสิบห้าปอนด์ สิบห้าปอนด์ ผมก็บอกว่ามัน ผมก็ทำให้ได้ประมาณนั้นแหละพี่ แต่ถ้าผมพี่จะเอาบูทสามสิบ บูทสามสิบ สามสิบห้า มันต้องจูนหนักไงพี่ มันต้องถมน้ำมัน ต้องเปิดรอบขึ้นอีกไงครับ ผมก็บอกเขาไป พี่รับ ก็พี่ พี่เขารับไม่ได้ เพราะว่าควันมันดำไง เพราะว่าของมันไม่มีไง ของในรถเขาไม่มี ผมก็เลยบอก เอาอย่างนี้ พี่ ผมก็ทำให้ทุกทุกอย่างแล้วนะ ถ้าเอาอย่างนี้พี่เก็บตังค์ ผมแก้ปัญหาให้ลูกค้านะ ไม่ใช่เทอร์โบผมนะ เพราะว่าอันนี้พี่เก็บตังค์ใหม่แล้วกันนะครับ เริ่มต้นใหม่พี่ พี่จะซื้อเทอร์โบกับผมก็ช่าง ขอเป็นมือหนึ่ง แต่ขอเป็นสยามนะครับ ถ้าเจ้าอื่นผมจะไม่ ผม ผมจะไม่การันตี ผมจะซื้อแต่ของสยามมอเตอร์มาใส่ เพราะว่าผมใส่เจ้าไหนก็จบเจ้านั้น โบมือสองผมซื้อจากเจ้าอื่นน่ะ ผมเคยซื้อหลายเจ้าแล้ว แต่จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ผมเคยซื้อ สไตล์เดียวกันเลยครับ อุดชิงเลยผมอ่ะ บูทก็ไม่มา อะไรก็ไม่มา อยู่ที่โครงหลังด้วย โครงหลังเขาไล่ไม่ดีไง ที่อื่นนะ ประสบการณ์ผมอะ สไตล์เดียวกันเลย จูน จูนหนักค่อยมา แต่จูนเบารถไม่วิ่ง บูทได้แค่ยี่สิบเอง ปกติโบเดิมผมอะ อ่า ของ เอส เอ็ม ที นี่แหละ ปกติมันฟาดไปสี่สิบห้านู่นน่ะ ใส่สองเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ นี่แหละ ผมก็เลยจะบอก ผมก็เลยบอกเขาว่า ผมขอเป็นเทอร์โบค่าย เอส เอ็ม ที นะ มีโลโก้ไม่มีโลโก้ผมจูนได้หมด แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งเป็นของเขา ผมก็บอกเขาอย่างนี้ ไม่งั้นพี่ก็ซื้อเทอร์โบเดิมมา เดี๋ยวผมจูนให้ โบเดิมมันไล่ง่าย เขาว่าเทอร์โบเดิมกลัวขาดครับ งั้นพี่ก็เก็บตังค์แล้วกันซื้อเทอร์โบ เอส เอ็ม ที ตัวหนึ่งก็ ถ้าจะดีหน่อยมีโลโก้ไม่มีโลโก้แล้วแต่พี่เลย แต่ถ้าซื้อกับผมอ่ะ ผมขายให้อ่ะ สี่พันหนึ่งร้อย ฟรีค่าติดตั้ง เพราะว่าผมสงสารเขาไง ผมเห็นใจลูกค้านะ เห็นลูกค้าซื้อเทอร์โบมือสองมากะว่าจะทำให้เห็นรถคนอื่นเขาแรงขี่แรงนี่ไม่ใช่ไง แต่เขาบอกว่าก็ขี่ได้ระดับหนึ่งยุทธ แต่มันก็ไปได้เรื่อยๆของมัน รอบปลายก็ปื๊ดอยู่รอบต้นมันจะช้าหน่อย แต่ก็แต่มันทำบูทได้แค่สิบห้าปอนด์เองไง ผมว่ามัน มันก็ประมาณนี้พี่ เพราะว่าผมจูนสามชั่วโมงอ่ะ สองสามชั่วโมงอ่ะผมจูนให้พี่อ่ะ แต่ถ้าพี่จะเอาเยอะกว่านี้ พี่ต้องยอมรับได้ว่ามันต้องมีควันไง ผมต้องถมน้ำมันเข้าไปอีก ยกหัวฉีด ดันรางเข้าไปอีกไง แล้วก็เปิด limit อีกตัวหนึ่งอ่ะ แล้วเปิดรอบขึ้นอีกอ่ะ มันเปิดรอบไม่ได้เพราะรถเขายังไม่ได้แก้วาล์วไง ผมก็บอกเขาประมาณนี้ ถ้ามีอะไรก็โทรมาหาผมได้เลย ประมาณนี้แหละพี่ ลูกค้าก็ว่า โอ้ ขอบคุณมากครับ <laughs> ผมก็ว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นนะ เขาไม่ทำให้นะ เจ้าอื่นเนี่ย เขาก็จะถอดเทอร์โบพี่ออกเลย เขาใส่เทอร์โบเขา แต่เขาต้องถามก่อนแหละว่าถ้าจะจบก็ต้องเปลี่ยนเทอร์โบที่เขา แต่ส่วนมากซื้อเทอร์โบมือสองมาใส่เนี่ย ผมแนะนำเลย อย่าหาทำ อย่าหาซื้อ ถ้าจะซื้อที่หนึ่งจูนที่หนึ่งเนี่ย สงสาร tuner ครับผม ปวดหัวมาก แนะนำอุดหนุน tuner เลยครับผม ถ้าไม่จบ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกแหละ แต่ถ้าสำหรับผมนะ จูนกับผม ซื้อกับผม อะไรกับผม ผมรับผิดชอบให้หมด ถ้าจูนไม่จบ ผมไม่คิดตังค์ อันนี้ อันนี้ผมก็คิดตังค์พี่เขาไม่ค่อยได้เต็มราคาเท่าไหร่หรอก คิดแค่ค่าน้ำมัน คิดแค่ค่าน้ำมัน ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่เขาด้วย แค่นั้นแหละ ผมก็คิดไม่แพง เพราะว่าผมจูนไม่จบไง ผมก็บอกเขา เพราะว่ามันไม่ใช่เทอร์โบค่ายที่ผมเล่นอยู่ ปกติผมเล่นค่ายสยามมอเตอร์ไง เขาโอเคครับผม เพราะว่าผมใช้มา โอ้ สิบกว่าลูกแล้วครับผม ขายให้ลูกค้า ลูกค้าก็ว่าวิ่งดี นี่แหละ ผมก็เลยอยากให้ซื้อของกับผม ทำกับผม เราคงจะได้จูน จูนตาม step ที่ผมเคยจูนมา มันก็จะไม่ลงทะเลเหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานลงทะเลไง กล่องก็เกือบหลับอีก ผมก็โอ้ปวดหัว ต่อไปงานแก้ งานแก้ค่าเทอร์โบค่ายอื่นผมจะไม่จูน ผมจะบอกแค่นี้แหละ เสียเวลาผมมากเลยสามชั่วโมง ผมจะไม่แก้ ผมแก้ได้แต่ผม ผมก็จะช่วยแก้อย่างนี้แหละ แต่ว่าผมจะไม่แก้เป็นสามสี่ชั่วโมง ผมก็จะโยนไฟล์ที่ผมเคยเคยทำอะเทปเทปหน่อย เทปเทปลงสามไฟล์เลย อ่า step ใช้งาน แล้วก็เลย step ใช้งานไปหน่อยหลังถนน ผมจะโยนแค่สามไฟล์นี่ลง แต่ถ้าวิ่งไม่ได้ปุ๊บ ผมก็จะโยนไฟล์เดิมลูกค้า ไม่โอเคก็ช่าง ผมก็ขอโยนไฟล์เดิมลูกค้า ผมไม่คิดตังค์ แล้วก็ถ้าติดเทอร์โบจากที่อื่นนะ ก็จะประมาณนี้ ก็ใครที่ซื้อของที่อื่นแล้ว มือสองก็คิดดีๆนะครับเทอร์โบ มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด เสียงหวานๆเนี่ย อ๋อ หวานแต่เสียงรถไม่วิ่งก็มี ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ฝากเตือนใจด้วย ใครที่ชอบของมือสอง แนะนำที่ ผมก็แนะนำที่ให้มันเป็นแบรนด์ๆแล้วกัน แบรนด์ดีๆหน่อย เอส เอ็ม ที เฟก เงี้ย เออ ผมยอมรับเลยเฟกนี่ยิ่งดีเลย ทนด้วย การันตี แต่ผมก็เล่นแบบ เอส เอ็ม ที ตัวที่ไม่มีโลโก้นี่ โอ้ วิ่งเหมือนกันครับ วิ่งสุดตีนเหมือนกัน ขายให้ลูกค้าเป็นสี่ห้าเจ้าแล้ว สั่งมาขายสี่ห้าหกเจ็ดลูกแล้วอ่ะ ผมสั่งมา ผมชอบเลยแหละ ปากสี่หนึ่งจูนไม่เยอะวิ่งควันไม่มีบูทสามสิบสามสิบห้าเนี่ยได้เลย กระป๋องเขาก็โอเคอยู่ ก็จะประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกนะครับ สาระดีๆ และก็จะมาแนะนำดีๆให้กับคุณพี่ๆ คุณน้องๆ ได้รับรู้ครับ เพื่อเผื่อจะเอาไปเป็นวิทยาทาน เผื่อจะเอาเป็นประสบการณ์ ซื้อเทอร์โบครั้งครั้งต่อไป แล้วก็จูนเนอร์ทั้งหลายที่จูนรถแล้วไล่รถไม่ได้ครับผม ก็ดูองค์ประกอบรอบข้างด้วย ก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ
ลองกดเนี่ยขึ้นฟาดไหมมันจะ
ไม่ไม่
ไม่ได้ละมันทำงานไม่ได้ไงเทอร์โบอ่ะคนไม่เยอะนะ
อืม
ก็พอรับได้อยู่มั้งเนี่ย
ได้ได้ได้
มันไม่กุ้มไง
ถ้า boost อย่างเงี้ยเทอร์โบไม่ทำงานหนักใช่ปะ
ไม่ทำงานหนักพี่แต่เสียงมันแปลกๆนี่ไงที่ผมบอกพี่ไง
ผมว่าน่าจะเป็นที่ว่าลมมันเข้าน้อยอ่ะโบ
มันวิทย์ไง
โบมันใหญ่นะเออมันไม่ limit อะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมว่าเกี่ยวกับวิทย์ด้วยเกี่ยวกับหลายๆอย่างอ่ะองค์ประกอบอ่ะ
เออ ใช่ใช่มันมันอั้นนะนะมันก็เลยทำให้มันมันมันไม่เต็มที่อะนะ
ใช่มันมันทำบูธไม่เต็มที่ไงพี่แต่
อ่า ใช่มัน
จะดูดูรอบปลายดูเผื่ออยากดูรอบปลาย
ตีไม่ได้เอาไปแข่งกับใครแล้วแค่ทำมาหากินเฉยๆวิ่งงานได้ก็พอละไม่ดับก็พอละ
ไม่ไม่ค่อยมี
วันนี้แล้วพอละ
แต่ถ้าถ้าไม่
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดให้ดูนะ
บูทขึ้นแล้วเนี่ย ปกติบูทไม่ขึ้นใช่ไหม
ใช่
เออไม่เออหาย
หายแล้วโอ้โหแหลมเลย พอละ ต้องไปดิ้นรนมากหรอก
ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะพี่นะ
แค่นี้ก็รู้หลาแล้วใช่
ทั้งวันเลย
ดูดิไม่มีแม้แต่นี้เลยโอ้โหสุดหล่อเราสะอาดแล้ว
เออ
เฮ้ยโอ้
ถูกใจแล้วใช่ไหม
นี่แหละ แนวนี้แหละที่เราอยากได้อะ
เราก็ไม่ได้โจมตีเทอร์โบเขาหรอก
ใช่
มือสองนั่นแหละตามสภาพ
ไม่หรอก เจอคนเอาไม่เรื่องมากอย่างนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เราเจอมาเยอะ ช่างจุดผิดสายโดน ช็อตแป๊บเดียวดับ เราว่าทำไมได้เนาะดวงมันจะซวยเนาะใช่ปะล่ะ เราไม่เรื่องมากหรอกคนนี้
อันนี้ปิดใช่ไหมพี่
ปีละ
ปิดมันก็วิ่งดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ถ้าเปิดแล้วอ่ะ เปิด
ไปเนี่ย
เปิดกับปิดอันไหนดี อยากผมอยากรู้ไง
อันนี้เปิดละ
แต่ก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ถ้าเราไม่กดแช่
มันก็เหมือนกันนี่แหละเออ
แต่ถ้าเรากดคันเร่งอ่ะมันมันมี
พี่จ่าคงเล่นเราไม่ได้หรอก
ครับ
จะเล่นแค่ล้ออย่างเดียวอะล้อออกเยอะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ไหมสวยแล้วโอเคแหลมออก ดีดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี่ยังเหยียบ วันเหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ไม่ต้องเอา
สวยๆแล้วนี่สวยสุดละ ตั้งแต่ได้มาวันนี้สวยสุดละ น่าจะเป็นนี่ พวกมันจะทะเลาะกันอีกคนจะมากินด้วยกันนะ
อืม